สวัสดีครับ ผมเด็กชายธราเทพ ทองศรีนุ่น ม หนึ่งทับห้า เลขที่ห้าครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานของนางเมขลากับรามสูรครับ เรื่องจะเป็นยังไงเรามาฟังได้เลยนะครับ ในอดีตกาลครับจะมีนางฟ้าองค์หนึ่งครับ ชื่อว่านางเมขลา ได้รับมอบหมายที่สำคัญมากครับ ให้พิทักษ์รักษาดวงแก้วมณีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นของวิเศษประจำมหาสมุทร ดวงแก้วนี้มีอานุภาพส่องแสงสว่างไสวเจิดจรัสไปทั่วท้องฟ้าครับ แล้วก็นางเมขลามีความสุขกับการหน้าที่นี้มากเลยนะครับ เธอมักจะเหาะแล้วก็ร่ายรำแล้วก็โยนดวงแก้วเล่นอย่างสนุกสนานอยู่เหนือหมู่เมฆครับทำให้เกิดเป็นแสงสว่างวาบทั่วฟ้าเลยครับ แล้วก็ณสวรรค์อีกชั้นหนึ่งนะครับ จะมียักษ์ตนหนึ่งครับ ชื่อว่ารามสูรครับ ยักษ์ตนนี้เนี่ยจะมีนิสัยที่เกเร แล้วก็มักจะรังแกผู้อื่นอยู่เสมอครับ และนี้จะมีอาวุธคู่กายจะเป็นขวานเพชรครับ ที่ว่าวันหนึ่งนะครับ รามสูรไปเห็นแสงสว่างของดวงแก้ววิเศษที่นางเมขลากำลังโยนเล่นอยู่ ก็บังเอิญเกิดความโลภแล้วก็อยากได้มาครอบครองเป็นของตัวเองครับ รามสูรนะครับ เขาจึงเหาะไปหานางเมขลาเพื่อจะแย่งชิงดวงแก้ว แต่นางเมขลาผู้ปราดเปรียวนะครับ ก็สามารถหลบหลีกได้อย่างรวดเร็วเลยครับ รามสูรที่ตามไม่ทันก็ก็เกิดความโกรธ จึงได้ขว้างขวานเพชรไป แต่ว่าก็ขว้างไปไม่โดนครับ เพราะว่านางเมขลามีความปราดเปรียวแล้วก็หลบได้ครับ แต่ทุกครั้งที่รามสูรขว้างออกไปนั้น นางเมขลาก็จะใช้แสงด้วยนะครับ แสงของแก้วมณีช่วยในการส่องเข้าตาของรามสูรทำให้รามสูรตาพร่ามัว และขว้างพลาดเป้าไปทุกครั้ง การไล่ล่าระหว่างนางเมขลากับรามสูรจึงเกิดบนท้องฟ้าในยามค่ำคืนที่ฝนฟ้าคะนอง แสงสว่างวาบแปลบลาบที่เกิดขึ้นจากการที่นางเมขลา หลอกล่อรามสูรด้วยดวงแก้ววิเศษ ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ฟ้าแลบ ส่วนเสียงดังกึกก้องกัมปนาทที่เกิดจากรามสูรขว้างขวานเพชรพลาดไปกระทบกับก้อนเมฆ ก็ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ฟ้าร้อง ที่เราได้เห็นและได้ยินกันมาจนถึงทุกวันนี้ สรุปได้ว่าเมขลากับรามสูรนั้น เป็นตำนานที่อธิบายถึงที่มาของฟ้าแลบและฟ้าร้อง ถือเป็นกุศโลบายของคนโบราณ ในการใช้นิทาน อธิบายปรากฏการณ์ที่น่ากลัว ให้กลายเป็นเรื่องราวที่เข้าใจง่าย และไม่น่ากลัวอีกต่อไป ข้อคิดที่ได้จากเรื่องเมขลากับรามสูรคือธรรมะย่อมชนะอธรรม แม้ว่ารามสูรจะมีพละกำลังและอาวุธที่ร้ายกาจแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถเอาชนะนางเมขลา ที่เป็นตัวแทนแห่งความดีงามได้ เป็นการสอนว่าความดีงามและก็ปัญญา ย่อมมีชัยเหนือความชั่วร้ายและความโลภเสมอ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ